ป้าน้องก็ถ่ายไง
ครับมา <coughs> โชว์โปรแกรมนะครับ โปรแกรม คำนวณงานวงรอบนะครับ ด้วยมุม ด้วยง่ามมุมนะครับ เป็น วงรอบปิดวงรอบเปิดนะครับ ได้หมดนะครับ ก็ชื่อโปรแกรมนะครับ กดเข้ามานะครับ มีเมนูนะครับ วันนี้เราก็เริ่มแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ New Data นะครับ กด 1 แล้วก็ EXE นะครับ โปรแกรมถาม วงรอบปิดวงรอบเปิดนะครับ นี้วงรอบ ปิดนะครับ ตัวอย่าง เราก็ ป้อน 1ครับ มุมภายในหรือ มุมภายนอกนะครับ ในตัวอย่างมุมภายในครับ ป้อน 1นะครับ โปรแกรมถามจำนวนนะครับจำนวนหมุด จำนวนมุมนะครับ ก็ ตัวอย่างนี้ 7 นะครับ แล้วก็ EXE ค่าพิกัด เริ่มต้นนะครับ ค่าพิกัดเริ่มต้น ในตัวอย่างนี้ก็ 4990.910 แล้วก็ ค่าพิกัด E แล้วโปรแกรมก็ถามอีกว่า back ด้วย azimuth หรือว่า back ค่าพิกัดนะครับ ในตัวอย่างนี้ใช้เป็น back azimuth นะครับ แล้วก็ป้อนค่า azimuth นะครับ azimuth เริ่มต้นนะครับนี่ครับ ก็ป้อนเป็น0จุดอย่างนี้เลยนะครับ 43 58ป้อนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะแปลงให้เองนะครับ แล้วก็ ง่ามุม ที่เรา วัดเฉลี่ยแล้วนะครับ ป้อนเป็น แบบนี้เลยนะครับ 3 องศา 34 ลิบดา 20 ชิลิบดานะครับ ป้อนเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ระยะนะครับ อันนี้จะเป็นการป้อนของหมุดหน้านะครับ หมุดธงหน้าไปเรื่อยๆนะครับ มุมกับระยะธงหน้านะครับ เราก็ป้อนไล่ไปแบบนี้นะครับ จนครบ ทุกหมุดนะครับ 8 6 38แล้วก็ 102.54 18 141.901
ไม่กินทำไม
แล้วก็
หอยเมื่อกี้หนูเก็บไว้ให้ตากิน ก็เลยเอาแบบ ไอ้กินได้เหรอเนี่ย
126.2805
หนูเปิดให้ตากิน
ให้ป้อนเป็นแบบนี้นะครับใส่เป็น05นะครับถ้า
ตากำลังพูดอยู่แต่ว่ากินไปพูดไม่ชัด
5ฟิลิปดาเงี้ยครับให้ป้อนเป็น05นะครับ แล้วก็ระยะ 41.494 41.494 ต่อมาเป็น 152.1619 โอเค แล้วก็ ระยะเป็น
ยังไม่อันนี้จะให้
ระยะ 55.022 แล้วก็ มาถึงค่ามุมเป็น 93 45 52
ฮะ
ระยะ
ข้างล่าง หรือเปล่า
181.05 มุมสุดท้ายครับ E801 นะครับ ระยะ 47.122 ครับ พอป้อนเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะรัน azimuth ให้นะครับ บอก azimuth back นะครับ แล้วก็ azimuth ปิด ในรอบวงรอบปิดก็จะเป็นค่าเดียวกันนะครับ แล้วก็มุมรวมทั้งหมดนะครับ มุมภายในรวมทั้งหมด แล้วก็บอกมุม ที่ error อยู่นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับ30 square root n นะครับ ก็ เป็น งานชั้น3นะครับ ตามตำราที่ผม มีอยู่นะครับ ก็ใช้ตำรา30 square root n นะครับ มุมโอเคครับ มุมผ่านก็ exe นะครับ เราก็จะบอกปรับแก้มุมละนะครับ เท่านี้นะครับ ระยะรวมทั้งหมดนะครับ เราก็จะรัน azimuth ให้นะครับ azimuth แต่ละคู่นะครับรันอะซิมุทให้ แล้วก็ นะครับ
จับให้ดีๆนะ
แล้วก็อะซิมุทปิดนะครับ
ผีปีศาจยักษ์มารนาคคนธรรพ์หรือว่าพวก
แล้วก็
ลับแล
บอก
เทพเจ้าเหล่าพรหมทั้งหลาย
ค่าและ รวมทั้งหมดนะครับ
หลวงปู่ตองเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนี้ว่า ตอนนั้นประมาณสักทุ่มหนึ่งมืดสนิท
ทั้งหมดนะครับ
อากาศเย็นกำลังสบายๆกำลังเดินจงกรมอยู่ที่พลานหินตรง
ก็เหมือนกับค่า error นะฮะ แล้วก็ระยะ error อยู่ที่1 เซน1 มิลนะครับ1เซน
เสียงแมลง จักจั่น แล้วก็ไอ้ตัวแม่ไม้ร้องไห้ส่งเสียงร้องก้องกังวาน
accuracy 1 ต่อนะครับ
เขา ก็แหงนดูท้องฟ้ากับมืดตอนนั้น ดาว
55,460 นะครับ
เต็มท้องฟ้าไปหมด
ก็จัดอยู่ในงานชั้นอะไรก็ว่าไปนะครับ
กลางใจ เสร็จแล้ว
แล้วก็จะบอก
เสียงจักจั่นและแม่ไม้ร้องไห้
อันนี้ก็จะเป็น number 0นะครับ เป็นหมุดเริ่มต้นนะครับ
หยุดปุ๊บเลย
ค่าพิกัดเริ่มต้น
เกิดความเงียบสงบอย่างแปลกประหลาด
แล้วก็
ความมืดก็ทีมากยิ่งเดินในทางจงกรมเอ๊ะทำไมมันมืด
ค่าพิกัด หมุดที่1 นะครับ ก็จะรันไล่ไปนะครับ
แงนมองฟ้าก็ยังเห็นดาว
อันนี้ก็คือ ค่าพิกัดตัวนี้นำไปใช้ได้เลยนะครับ
ระยับ
ปรับแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปิดบังไว้แต่อย่างใด
ก็จะนะครับรัน
ขณะที่ท่านกำลังยืนงงๆอยู่นั้นท่านก็เห็นแม่ชีนุ่ง
ให้ไปให้
สีขาวเดินเข้ามาหา
นะครับ
ทั้งหมด5 คน นั่งคุกเข่าลงกราบแบบจริงจัง
พอถึงหมุดที่7เนี่ยจะเป็นหมุดสุดท้ายก็เป็นหมุดเดียวกับหมุดที่ 1 นะครับก็คือจะเป็นค่าเดียวกัน
แปลกใจเมื่อมีแม่ชีคน ใจคอไม่ดีเลยเพราะจะมีพระเณร
ค่าเดียวกันกับหมุด 0นะครับ
ติดมาด้วยเลยจะบาปเป็นอาบัติ ตำหนิติเตียน
ก็ ลง
ตอนนั้นก็เลย
แล้วก็จะบอกพื้นที่นะครับ
ให้ความ
คำนวณพื้นที่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็นะครับหมดแล้ว
ขณะที่ท่านยืน
ก็จะมีแก้ไขได้นะครับแก้ไข
แม่ชีผู้เป็นหัวหน้าก็พูดขึ้นบอกว่า
กด 2ก็รันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด4กด4นี่ก็เป็นการ list ดูข้อมูลนะครับ
อะไร
list ดูข้อมูล
พ่อย่อหย่อนในพระวินัยจะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะโยมนะ มีพระสงฆ์องค์เณรขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วหลายรูปแต่อยู่ไม่ได้
นะครับ ประมาณนี้
ตอนนั้นหลวงพ่อตั้งสติได้แล้ว
กด 3ในกด 3นี่ก็จะแก้ไข
เฉย
ค่าพิกัดออกได้แก้ไขมุมได้นะครับ
แน่ๆแต่ก็ไม่พูดเพียงแต่พูดเท่านั้นเพียงแค่นึกรู้สึกขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่แล้วหัวหน้าแม่ชี
เช่นแก้ไขกด1เนี่ยก็จะถามนะครับ
เราไม่ผิด หลวงพ่ออย่าเข้าใจผิด
number ก็จะมี
หรือไม่
1 2 3 4 นะครับ
แม่ชีสำเร็จ
จะเป็น
พรหมนั้นไม่มี
แบบนี้นะครับ
พวกเราเพียงแต่แสดง
แก้3
เอง คุณลังกานั้นเป็นแดนนรก
ตัวนี้ก็จะ
มาตั้งแต่
ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า
ที่นี่จะต้อง
เราใช้เป็น
นะ
back azimuth นะครับ3จะไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีผล
หลวงพ่อก็พูดอะไรไม่ออก แต่จะยืนนิ่ง
หรือแก
ยังว่า
้
กดจิตก็ไม่เชิงนึกอยากจะกราบแต่ก็ไม่รู้จะกราบ
เนี่ยครับแก้มุมกับระยะได้
ในที่สุดแม่ชีลง หน้า
ก็จะถามเป็น ต้องการแก้มุมไหนนะครับสมมต
สง่างามยอดิ
ผมป้อน1นะครับ
เป็นจาง
ก็จะบอกนะครับ อันนี้คือระยะเดิมนะครับ มุมเดิม
ลอดเข้า
ค่าเดิมนะครับ
แต่ตอนนี้
แล้วก็ป้อนค่าใหม่ที่เราต้องการจะแก้นะครับ
กราบลา ตอนลุกขึ้นยืนคล้ายๆลอยตัวขึ้นสง่างามมากไม่เหมือน
สมมติ ผมก็ป้อนค่าเดิมนะครับ ผมไม่ได้
แล้วบรรยากาศอัน
จะไม่แก้นะครับ
ก็เริ่มกลับมา ตั้งมาเป็น
เพียงแต่เทสทดสอบให้ดูนะครับ
เรไรก็เริ่ม
กด2
กระแสลมที่อยู่นิ่งก็พัดมาโชยชื่นกลิ่นหอมดอกไม้ป่าก็มา
นะครับ กด 2ก็รันค่าให้อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร
ไป มองเห็นทางเดินจงกรมได้เหมือนเดิม หลวงปู่ตองท่านเป็นคนเชื่ออะไรยากไม่เชื่ออะไรง่ายๆชอบเถียงเรื่องผีสางเทวดาไม่มีจริงเพราะว่าตัวเองไม่เคย
ครับ ก็จบการ
หาว่าคนโบราณแต่งเรื่องผีสางหลอกให้
โชว์ การใช้งานโปรแกรมคำนวณวงรอบนะครับ
จะได้
ปิดเปิดได้หมดนะครับ
แต่แล้ว
มุมภายนอกมุมภายในนะครับ
ก็มาเจอแม่ชีก็ให้
ตัวนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เป็นการ